สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูอ๋อมนะคะ วันนี้คุณครูอ๋อมจะมาสอนเด็กๆใบงานหน่วยที่สามนะคะ เรื่องสิ่งมีชีวิตสัตว์ค่ะ เพลง นิ้วแปลงร่าง ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว มันกลายเป็นหนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่ขึ้นบนฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าในเนื้อเพลงมีสัตว์อะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ มีหนอน กระต่าย แมวเหมียว แล้วก็แมงมุมค่ะ และเด็กๆรู้ไหมคะว่าสัตว์คืออะไร สัตว์คือสิ่งมีชีวิตที่เราพบเห็นได้บริเวณบ้านหรือรอบบ้านนะคะ ในป่า แม่น้ำ ตามภูเขา และสัตว์แต่ละชนิดก็จะมีรูปร่างและลักษณะที่แตกต่างกันไปนะคะ รวมถึงการกินและที่อยู่อาศัยด้วยค่ะ
อาหารของสัตว์เลี้ยงแต่ละชนิดก็จะแตกต่างกันไปนะคะ เช่น สุนัขก็จะกินกระดูกหรืออาหารสุนัขค่ะ ส่วนแมวก็จะกินปลาหรือข้าวนะคะ ส่วนกระต่ายก็จะกินแครอทเป็นอาหารนั่นเองค่ะ การดูแลสัตว์เลี้ยงเราต้องให้ที่อยู่อาศัย ให้อาหาร ให้ความรักและความเอาใจใส่ต่อสัตว์เลี้ยง เมื่อสัตว์เลี้ยงป่วยต้องพาไปพบสัตวแพทย์นะคะ สัตว์แต่ละชนิดอาศัยอยู่ที่แตกต่างกันนะคะ เช่น ปลา มีหลายชนิด มีทั้งกินได้และเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนค่ะ ปลาที่กินได้ก็จะอาศัยอยู่ในน้ำ ส่วนปลาที่เลี้ยงไว้เพื่อความสวยงามก็จะเลี้ยงไว้ในตู้ปลาค่ะ สุนัขอาศัยอยู่ในบ้าน ไก่อาศัยอยู่ในเล้าไก่ค่ะ
ต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะมาทำใบกิจกรรมกันนะคะ อ่าเด็กๆดูสิคะว่าในใบกิจกรรมมีรูปภาพอะไรบ้างคะ มีปลา ผึ้ง แมงมุม สุนัข หมี อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะ ก็จะมีบ้าน ใยแมงมุม ถ้ำ โหลใส่ปลา รังผึ้ง ทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ หาที่อยู่ให้กับสัตว์นะคะ โดยให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพที่อยู่อาศัยของสัตว์แต่ละตัวกันนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นปลา ปลาอาศัยอยู่ที่ไหนคะเด็กๆ อ่า ในโหลใส่ปลานะคะ ลากเส้นไปเลย ต่อไปผึ้งค่ะ ผึ้งอาศัยอยู่ที่ไหนนะ อ่า ผึ้งต้องมีรังของมันใช่ไหมคะ ลากเส้นไปเลย ต่อไปแมงมุมค่ะ แมงมุม อาศัยอยู่ในใยของมันค่ะ ใยแมงมุม สุนัข อาศัยอยู่ที่ไหนนะ ในบ้านใช่ไหมคะ ลากเส้นไปหาบ้านเลยค่ะ ต่อไปหมี หมีต้องอยู่ในป่า มีถ้ำเป็นบ้านของมันนะคะ ลากเส้นไปหาถ้ำเลยค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆโยงเส้นเสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ
ไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทำเสร็จแล้วเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอ หรือรูปภาพเข้ามาในไลน์กลุ่มให้เพื่อนๆและคุณครูชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูอ๋อมลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย